นะคะจะบอกว่า อยากจะเก็บภาพบรรยากาศตรงนี้นะคะ ว่าพวกเราได้เจอกันในวันนี้นะคะ แต่ก่อนจะถ่ายรูปผมเรายุ่งไหมก่อน โอเคไหมคะ ผม ยักโศกกับอากาศร้อนชื้นนะคะ ก็เป็นมิตรที่ไม่ดีต่อกันสักเท่าไหร่นะคะ สวยอยู่ไหมเอ่ย โอเค ถ่ายรูปด้วยกันนะคะวันนี้ ขอให้ทุกคนยิ้มที่สวยที่สุดของตัวเองนะคะ หนึ่ง สอง เฮ้ น่ารักที่สุดเลย เป็นวิดีโอนะคะ พูดว่าอะไรดีนะคะ Amazing Muay Thai Experience ยาวไปปะ ยาวไป ได้อยู่ หนึ่ง สอง สาม Amazing Muay Thai Experience นะทุกคน one two three Amazing Muay Thai Experience เย้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณหลาย ๆ คนนะคะ ที่ทำให้พวกเราได้มาเจอกันนะคะ ขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ จังหวัดลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรี เทศบาลเมืองลพบุรี แล้วก็พระนารายณ์ราชนิเวศน์ลพบุรีนะคะ ขอเสียงดังๆให้ทุกหน่วยงานเลยนะคะ วันนี้ทุกคนฟังเราร้องเพลงมาสักพักหนึ่งแล้วนะ อยากฟังทุกคนร้องเพลงบ้างนะคะ ไม่รู้ว่า มีใครในที่นี้เคยรู้สึกอยากหายไปจากใครสักคนไหมคะ เวลาที่เราทุ่มเทให้เขาแต่ว่า เหมือนเขาไม่เคยเห็นคุณค่ามันเลย ในความรู้สึกตรงนั้นมันก็ถูกเก็บเอาไว้นะคะ อาจจะ ฝังอยู่ข้างในลึกๆของเรา อาจจะไม่กล้ายอมรับมันด้วยซ้ำไปว่าเราน้อยใจแค่ไหนนะคะ ถ้าใครเคยรู้สึกแบบนี้นะคะ ช่วยลองร้องเพลงนี้ดังๆเลย ถ้าวันหนึ่งฉัน หายไป อยากรู้เหลือเกินว่าเธอนั้นจะรู้สึกอย่างไร เห็นฉันบ้างไหมในสายตา หรือฉันไม่เคยจะมีค่าอะไร ได้ไหมคะทุกคน ถ้าหากว่าฉัน หายไป จะมีสักครั้งบ้างไหมที่เธอรู้สึกว่าเสียใจ ก็ไม่รู้ฉันต้องก้าวเดินต่อไปไหมหรือว่าฉันนั้นก็ควรจะหยุดเอาไว้เท่านี้ ตบมือให้เสียงของตัวเองเพราะๆหน่อยนะคะ ไกลขอบฟ้า ห่างไกล ฉัน ทำได้ แค่มอง ดู ต่อให้เดินเข้าไปเท่าไรก็ยังห่าง ในวันนั้นเท่าไรก็ไม่ต่างเหมือนเธอกับฉัน ที่ยิ่งเดินเข้าไปเท่าไรยิ่งไกลห่าง ดูเหมือนระยะทางที่มียังคงไกลเท่าเดิม ก็ไม่รู้ ต้องเดินอีกไกลแค่ไหน ก็รักไป ทั้งหัวใจ ถ้าวันหนึ่งฉัน หายไป อยากรู้เหลือเกินว่าเธอนั้นจะรู้สึกบ้างไหม เห็นฉันไหมในสายตาและฉันไม่เคยจะมีค่าอะไร ถ้าหากว่าฉันหายไป จะมีสักครั้งบ้างไหมที่เธอรู้สึกว่าเสียใจ ก็ไม่รู้ฉันต้องก้าวเดินต่อไปไหมหรือว่าฉันนั้นก็ควรจะหยุดเอาไว้เท่านี้ ตรงที่ไกลเท่าเดิม ให้คนที่เหนื่อยมากๆทุกคนนะคะ ไม่รู้ว่า จะเดินหน้าความสัมพันธ์นี้ไป ก็ไม่รู้ ว่ามันอีกไกลแค่ไหน อ่อนล้าไปทั้งหัวใจ เธอวันนั้นฉันหายไป อยากรู้เหลือเกินว่าเธอนั้นจะรู้สึกบ้างไหม เห็นฉันในสายตาว่าฉันไม่เคยจะมีค่าอะไร เธอฉันหายไป จะมีสักครั้งบ้างไหมที่เธอรู้สึกว่าเสียใจ ไม่รู้ฉันรักเกินไปไหมหรือฉันไม่ควรจะหยุดไว้ตรงนี้ ชวนชาวลพบุรีไปเที่ยวทะเลกันแฟนคลับลพบุรีด้วยนะคะ ออกไปมองขอบฟ้าด้วยกัน มองที่มุมเดิมๆอยู่ตรงที่เดิมๆใจตัวเองเอาไว้ ถึงรู้ข้างใน หวั่นไหวเมื่อใกล้ เธอ เพียงเอื้อมมือเท่านั้น ก็ไปได้ ถึงตัวเธอ หัวใจยังห่างไกล รักเท่าไร เธอไม่รู้เลย ฟ้าคราม และน้ำทะเล มีแต่เธอและฉันที่ดูเหมือนใกล้กัน แต่ความจริงนั้นไกลเหลือเกิ อยากบอกเธอเมื่อไรที่เธอเหงาไม่มีใครเธอจะยังมีฉันคอยอยู่ตรงนี้ไม่ไกล จะเป็นหนึ่งเงาสะท้อนบนพื้นน้ำลอยลงมาแต่ใดก็เห็นฟ้าที่งดงามแม้จะไม่ได้เป็นคนที่เธอรักก็เพียงว่ารักให้ฉันจะคอยห่วงใยแต่เธอไปแต่ตรงนี้จากมุมนี้ ที่มีแค่ฉันข้างเดียวก็สุขใจ เมื่อไรที่เธอเหงาไม่มีใครเธอจะยังมีฉันคอยอยู่ตรงนี้ไม่ไกล จะเป็นหนึ่งเงาสะท้อนบนพื้นน้ำลอยลงมาแต่ใดก็เห็นฟ้าที่งดงามแม้จะไม่ได้เป็นคนที่เธอรักก็เพียงว่ารักฉันจะคอยห่วงใยแต่เธอไปตรงนี้จากมุมนี้ เมื่อไรที่เธอเหงา ฉันจะอยู่ตรงนี้ไม่ไกล จะเป็นหนึ่งเงาสะท้อนบนพื้นน้ำลอยลงมาแต่ใดก็เห็นฟ้าที่งดงามแม้จะไม่ได้เป็นคนที่เธอรักก็เพียงว่ารักที่มีแค่ฉันข้างเดียวก็สุขใจ